อ่ะเอาอย่างนี้
ข้อตกลงว่าไงข้อตกลงว่าคือผมถือเงิน1
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
คุณธนัท10 ล้าน
ค่ะ
ถูกต้องไหม นะ
ตกลงกันว่าคุณสิระเอาเงินสดธนบัตร10 ล้านบาทไป นะคะและคุณธนัทต้องเอาเงินสดมา10
ใช่ฮะ
ล้านบาทอย่างนี้เหรอคะ
ผมขออนุญาตให้ทนายเจมส์ช่วยชี้แจงคือเช็คเงินสดมันเท่ากับเงินสดไหมพี่หรือว่าผมเข้าใจผิดเองนะครับผมจะได้
อ่า
เช็คเงินสดมันเปรียบเสมือนเงินสดนะครับแต่เพียงแต่ว่าคนที่มีชื่อในเช็คเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เอาเงินตัวนี้ไปขึ้นได้
ครับ
และเช็คเงินสดวันนี้นี่ลงสั่งจ่ายใครคะ
เฮ้ย ทนายเจมส์ผิดแล้ว
เหรอ
ทนายเจมส์ผิดแล้วมันจะพกเป็นเงินสดได้ไง
เดี๋ยว
เงินสดเนี่ย
ค่ะ
นะผมบอกว่ามันต้องใช้พันธบัตรใช้หนี้ได้ตามกฎหมาย
อ่ะ
นะเอาเงินเอาเช็คเนี่ยไปซื้ออะไรเขาก็ไม่รับ
ค่ะค่ะ
ผมไปซื้อบ้านผมก็ไม่รับ
อ่า
ผมก็รับเงินสดหรือโอนเงินเข้ามา
ค่ะ
ทนายเจมส์อย่า
เอ่อ
เอาให้ตรงๆนะ
มา คุณสิระคะดิฉันก็เคยไปซื้อบ้านนะดิฉันก็เอาเช็คนี่แหละที่ธนาคารออกให้อ่ะไปซื้อบ้านก็สามารถชำระเงินได้ตามกฎหมาย10
เราก็รู้จักกันอยู่นะ
ล้านบาทเหมือนกันนะคะ
แต่ตอนนี้เขาไม่รับนะครับ
อืม
ของผมไม่รับนะของผมค้าขายโดยใช้ ธนบัตรที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะสอง
ค่ะ
คือโอนเข้ามาได้นะ ทำไมไปธนาคารน่ะทำไมไม่ถือเงินสดมาตามสัญญา
อืม คุณสิระคะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเถียงกันเรื่องเช็คไม่เช็คกันนะคะเราจะมาเคลียร์กันว่าที่ตกลงกันไว้ว่าคุณสิระจะจ่าย1 ล้านบาทถ้าคุณธนัทไม่ได้ตาบอดจริงคุณธนัทก็ท้าว่าถ้าคุณธนัทตาบอ
ไม่จริง
ดไม่จริงก็จะจ่าย10 ล้านบาทแล้วคุณสิระคะคุณธนัทก็เอาใบรับรองแพทย์แสดงแล้วว่าแพทย์เนี่ยลงความเห็นว่าตาบอดจริงทำไมไม่จ่าย1
ครับ
ล้านบาทอะคะ
แต่ไปพิสูจน์ต่ออีกก็ได้นะครับจริงๆก็คือขั้นตอนของการพิสูจน์ต่อทีหลังก็ไม่ติด
ไม่เอานี้ คุณตั๊กครับ
ค่ะ
เอานี้เดี๋ยวให้ผมพูดก่อนนะ
เชิญค่ะ
ข้อตกลงว่ากันว่าไงหนึ่ง นะวางเงินสดคนละ คุณธนัทมา10 ล้านผมล้านหนึ่งข้อตกลงนะ
อ่า
ข้อตกลงที่สอง
ค่ะ
เรานัดวางเงินถ้าครบแล้วก็จะไปหาหมอที่เป็นคนกลาง
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เท่านี้
ค่ะ
มีในสัญญาถามทนายก็สัญญาอย่างนี้
อ่ะ
ต้องเป็นตามสัญญาหรือไม่
มีการเขียนเป็นสัญญาเซ็นชื่อเป็นลายลักษณ์อักษรไหมคะ
สัญญาไม่จำเป็นต้อง
ไม่มี
เป็นคำพูดก็ได้
เป็นคำพูดเป็น
เอาเป็นคำ
ในสัญญาก็ได้
เราคือ
พูดก็ได้
แต่
แต่
เหรอคะ
เป็นเก่า
ก็อย่างที่บอกอะครับพี่คือในรายการที่เราเคยโฟนอินด้วยกันเนี่ย
อ่าฮะ
ผมก็เคยบอกไปแล้วบอกพี่ผมขอสะดวกเป็นเช็คเท่านั้นจริงๆเพราะว่า จะให้ถอนเป็นเงินสดมาเป็นก้อนเลยแบบนี้มันก็คือด้วยคือจำนวน10 ล้านเนี่ย
อ่า
เอามาถ้าพูดอย่างนี้นะ
เหมือนมันจะธนาคารมันจะถ้าถอนเนี่ยต้องชี้แจงอะไรเยอะด้วยซ้ำมั้งครับแล้วก็
ถ้าพูดอย่างนี้ ผม
อ่าอ่า
เอาอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้นะถ้าพูดอย่างนี้นะผมไม่มีเวลาจะคุยกับเด็กคนนี้หรอกนะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อน
ผมไม่เคยรับปากเลยว่าไม่เคยรับปากเลยว่า
คุณ
เป็นเช็ค ใช่ไหม
คุณสิระเนี่ย
เป็นเช็คก็ได้
มีข้อสงสัยตรงที่เงินสดกับเช็คเงินสดถูกไหมตอนนี้ใช่ไหมคะ
เอาผมบอกว่าวันนี้นะผมบอกเอาเช็คเงินสดนี่ที่บอกอย่างทนายเจพูดเนี่ย
ค่ะ
ไปหาลงสีใดเงินลงสีหนึ่งนะซื้อข้าวในราคา10 ล้านได้เนี่ย มันคือมีเงินสดมันคือเป็นเงินสด มันมีเงิน
ค่ะ
ใช่ไหม
สมมติถ้าเกิดว่าเป็นคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเขียนเช็ค10
แล้ว ผมบอกว่า
ล้านบาทไปซื้อข้าวผมว่าทุกคนก็รับนะ
เฮ้ยอย่าคุณอย่าลามคุณอย่าลาม
เอาอย่างนี้
คุณเป็นเด็ก
เราคุยกันมา
ที่เชื่อถือได้หรือไม่
อาทิตย์หนึ่งแล้วตั้งแต่จันทร์ที่แล้วละเรื่องเงิน
ผมบอกแล้วถ้าคุยอย่างนี้นะคุณทักคุณไม่ควบคุม
1 ล้านกับ10 ล้านบาท
การ
เดี๋ยวก่อนสิดิฉันกำลังควบคุมค่ะคุณสิระคะ
ในการเนี่ยผมออกลามไปถึงคนลามไปถึงคนที่ผมนับถือ
คุณ
ผมไม่คุยแล้วนะ
ค่ะคุณ
โอเคนะ
ไปแล้วค่ะเขาไปแล้วค่ะ วันนี้นะคะคนที่ดูเราอยู่เนี่ยอาจจะมองว่าเราทำเรื่องไร้สาระเหลือเกินมานั่งทะเลาะกันเรื่องเงิน1 ล้าน 10 ล้านเรื่องเช็คเนี่ยนะคะมันจะจบยังไงและกรณีของคุณกับคุณสิระเนี่ยมันจบยังไงได้คะ
แต่ว่าผมถามทนายเจมส์แบบนี้ดีกว่าสมมติว่าผมออกเช็คส่วนบุคคลใช่ไหมฮะแล้ว
ครับ
คุณสิระเอาไป cash แล้วปรากฏว่า cash ไม่ได้เช็คเด้งมันก็เป็นคดีอาญาถูกไหม
ไม่เป็นเพราะว่าในมันต้องมีมูลหนี้ที่สามารถบังคับชำระหนี้กันได้ตามกฎหมายก่อน
อ๋อไม่เป็น มูลหนี้ก็คือต้อง
คือโดยตัวเช็ค
มีสัญญาซื้อขาย
สัญญาอะไรก็ได้ที่สามารถบังคับใช้ได้ตามกฎหมาย
อ๋ออ่ะฮะ ก็จริงๆเรื่องเนี้ยมันเราควรจะทำสัญญากับเขาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจะได้ไม่มีการเข้าใจผิดกันแบบนี้ถูกไหมฮะ
เป็นสัญญาอะไรล่ะคะเนี้ยสัญญามีกฎหมายรองรับไหม
คือจริงๆอาจจะผิดที่ผมและเขาที่ใช้คำพูดในการแบบสื่อสารกันโซเชียลมีเดียแล้วก็
ใช่ เพราะ
เล่นเป็นเรื่องใหญ่
ผมบอกตรงคือมาถามผมว่าเอ้ย แบบนี้มันใช้ได้ไหมผมบอกผมตอบไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้นั่งฟังอยู่ด้วย
มันไม่เห็นด้วยใช่ไหม
ครับครับ
ไม่ผมไม่ได้นั่งฟังอยู่ด้วยว่าเงื่อนไขของการ
ตกลงกัน
เจรจาหรือตกลงเนี่ยมันคืออะไร ถ้าบอกว่าเงินสดก็ถือเงินสด
ค่ะ
คุณห้ามถือเช็คนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไม่ได้ เข้าใจคลาดเคลื่อนกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็เลยเกิดปัญหา
ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าทนายเจมส์เนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ทั้งคุณสิระและคุณธนัทตกลงกันวันนี้บังเอิญว่ามันนั่งเพราะเราจะคุยกันเรื่องของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณธนัทกับคุณสิระเนี่ยอาจจะต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าคุยกันไม่จบเนี่ยประชาชนจะมองว่านี่เหมือนเป็นปาหี่เลยนะ
ใช่ใช่